เอริกเทนฮากตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด ในเกมกับอาร์เซนอลและคุณภาพนักเตะของเขาเป็นอย่างไร ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงในหมู่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสี่นัดที่ผ่านพ้นของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ พวกเขามีผลงานชนะ สอง แพ้ สอง อยู่กลางตาราง ถือว่าออกสตาร์ทไม่น่าพอใจแฟนบอลเป็นอย่างยิ่ง สองนัดของพวกเขาเป็นการชนะในบ้านต่อทีมที่ต่ำศักดินากว่าอย่างวูฟแฮมตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์บุดหวิดเท่านั้น ในขณะเดียวกันครับพวกเขายังคงเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้อย่างย่ำแย่ในยุคของเอริกเทนฮากแพ้ทั้งสองนัดในการลงเล่นที่ลอนดอน โดยแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์สอง และแพ้ให้กับอาร์เซนอล หนึ่ง ประตูต่อ สาม นี่ยังไม่นับว่าใน สอง ตลาดซื้อขายนักเตะเอริกเทนฮากใช้เงินไปแล้วประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งนั่นก็สะท้อนถึงความกดดันในฤดูกาลที่สองของเอริกเทนฮากความไม่แพ้ที่เกิดขึ้นในเกมกับอาร์เซนอลครับเป็นสิ่งที่แฟนบอลยากที่จะทำใจมาก เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมนาทีที่ เก้าสิบบวกหก และนาทีที่ เก้าสิบบวกสิบเอ็ด โดยที่ก่อนหน้านั้นเองพวกเขามีโอกาสที่จะแซงนำ สองหนึ่ง ด้วยซ้ำไปหลังจากได้ประตูจากอเลฮันโดกานาโชเพียงแต่ว่าเมื่อเช็ค วี เอ อาร์ แล้วทีมงานผู้ตัดสินยืนยันว่าเป็นจังหวะที่ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาล้ำหน้าไปเสียก่อน รูปเกมที่เกิดขึ้นตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มที่เอมิเรตส์สเตเดียมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากเล่นดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ เพราะสามนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นของพวกเขาถูกวิจารณ์ว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เกมรุกตื้อตันไร้ไอเดีย เกมรับไม่มีประสิทธิภาพ มีความผิดพลาดส่วนบุคคลเป็นระยะระยะ แต่ในเกมกับอาร์เซนอลพวกเขาเริ่มต้นด้วยความเป็นระเบียบมีระเบียบวินัยและพยายามเน้นด้วยความแน่นอนเป็นหลัก แม้ว่าจะไม่มีราฟาเอล วาราน ลุคชอสองแบ็กโฟร์ตัวหลัก แต่ทั้งวิกตอร์ ลินเดเลิฟ แล้วก็เดียโก้ดาโลรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นในทีมก็สามารถเล่นในเกมรับอย่างยอดเยี่ยม สมกับที่เอริกเทนฮากได้ท้วงติงออกสื่อว่าอยากให้นักเตะทั้งในเกมรุกและแดนกลางมีส่วนร่วมในเกมรับมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่หวังพึ่งเฉพาะแบ็กโฟร์กับผู้รักษาประตูเท่านั้น และจะเห็นว่าตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกแม้ว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกกดดันมากกว่าเห็น แต่จังหวะยิงเข้ากรอบพวกเขามีครั้งเดียวจริงๆ แล้วก็เป็นประตูตีเสมอจากมาร์ตินโอเดกาโดยที่ก่อนหน้านั้นเอริกเทนฮากมาด้วย game plan แบบเน้นระมัดระวัง ใช้จังหวะสวนกลับไม่มาก แล้วก็เน้นในเกมฉาบฉวยโอกาส กระทั่งได้ประตูนำไปก่อนจากการยิงของมาคัสแรชฟอร์ดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือสมาธิของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งยังคงเป็นคำถามมาตลอดในฤดูกาลนี้ และไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้เท่านั้น ในยุคกุนซือก่อนหน้านี้ก็เป็นมาโดยตลอด เกมที่แล้วกับ Nottingham Forest พวกเขาเสีย สอง ประตูแรกใน สี่ นาทีแรกของเกมเท่านั้น ขณะที่บางเกมยกตัวอย่างเช่นในเกมกับสเปอร์ก็โดนทำประตูในช่วงต้นครึ่งหลัง เกมนี้พวกเขามาเสีย สอง ประตูในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายที่สุด นั่นคือช่วงต่อเวลาพิเศษ หรือว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่ในฤดูกาลนี้มีการทดเวลาออกไปนานกว่าปกติเหมือนในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เหตุผลหลักๆมาจากการเปลี่ยนแปลงของเอริกเทนฮากหรือไม่ เนื่องจากตลอด เก้าสิบ นาทีพวกเขามีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้าไปจากก่อนหน้าเกมลิซานโดร มาร์ติเนสปราการหลังตัวหลักทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งเป็นแกนหลักในทีมได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ หกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมาเล่นแทนดังนั้นตั้งแต่นาทีที่ หกสิบเจ็ด เป็นต้นมานั่นเป็นการ Return of the Mac Love หรือการกลับมาจับคู่กันอีกครั้งของคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟในยุคโอเลกนาโซชาที่แฟนผียี้กันเป็นแถบๆอย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟรวมไปถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์อดีตกัปตันทีมอย่างไรก็ตามทีมก็ยังคงยันสกอร์อยู่ได้จนกระทั่งถึงท้ายเกมแต่ว่ามีเรื่องให้น่าปวดหัวในช่วง หก นาทีสุดท้ายตามรายงานข่าวดูเหมือนวิกตอร์ลินเดเลิฟจะมีอาการล้าและบาดเจ็บสะสมจนไม่สามารถเล่นต่อจนหมดเวลาได้และนั่นเป็นเหตุผลให้จอห์นนี่อีแวนส์ปราการหลังวัย สามสิบห้า ปีที่ทีมเซ็นฟรีเข้ามาในช่วงซัมเมอร์อดีตลูกหม้อของทีมได้ลงสนามเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ทันทีโดยลงมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์สิ่งที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่อีแวนลงมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์คือการที่อีแวนเห็นได้ชัดว่า speed โรยลาลงไปมากสภาพร่างกายดูไม่ปราดเปรียวเหมือนเดิมขนาดกาเบรียลเชซุสที่สภาพเพิ่งหายเจ็บไม่สมบูรณ์ลงมายังสามารถพาเขาทัวร์ได้สองครั้งสองคราในช่วงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นขณะที่ partner ของเขาอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นนักเตะที่บิวอัพเกมจากแดนหลังไม่เป็นเอาตัวรอดไม่เก่งดังนั้นเกมในช่วงหกนาทีสุดท้ายรวมกระทั่งช่วงทดเวลาบาดเจ็บกลายเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนหลังพิงฝาหลังพิงเชือกรอให้เสียงนกหวีดหมดเวลาเท่านั้นขณะที่ในแดนอื่นๆคุณจะเห็นได้ว่าคริสเตียนเอริกเซนบนวัย สามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองจำเป็นต้องเล่นอยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาทีอีกหนึ่งเกมทั้งที่เด็กผีต่างพากันพูดว่าเขาไม่สามารถเล่นได้แบบเต็มๆแน่นอนเนื่องจากสภาพร่างกายอายุอานามไม่เพียงพอแต่เมื่อมันไม่มีคนที่ดีกว่านี้เอริกเซนต้องอยู่บนสนามครบทั้งเกมอีกแล้วเช่นเดียวกันทั้งกาเซมิโร่และบรูโน่แฟร์นันด์ก็ต้องอยู่ในสนามครบแบบที่ไม่มีคนโดนเปลี่ยนออกนี่คือสิ่งที่สะท้อนคุณภาพของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะมีนักเตะเพิ่มเติมเข้ามาแล้วแต่เกมนี้โซฟิยานอัมราบัตไม่สามารถลงเล่นได้ในแนวรับเมื่อลุคชอไม่อยู่ตาเรียวมาเลเซียไม่อยู่คุณต้องใช้เดียโก้ดาโลมาเล่นขณะที่เซเกลเรกิลอนซึ่งเซ็นสัญญาเข้ามาใหม่แค่มีชื่ออยู่ในเกมนี้แต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเหลียวมองไปที่แดนหน้าอองโตนี่มาเซียลทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังจนสุดท้ายต้องให้ราสมุสฮอยลุนที่ยังไม่ฟิตลงมาเคาะสนิมแต่ดูเหมือนว่าฮอยลุนจะทำผลงานได้ดีมากกว่าที่มาเซียลทำตลอดทั้งเกมด้วยซ้ำกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กคือความแปลกใหม่ในเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเดิมที่วิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมาเกเยสเล่นแบบง่ายๆกลายมาเป็นโดนชนโดนตันโดนกระแทกใส่และเราจะเห็นได้ว่าในลูกจังหวะที่กานาโชหลุดไปยิงให้ทีมได้ประตูนำ สองหนึ่ง ก่อนที่โดน วี อาร์ ริบเขาเป็นคนที่ยืนพิงและไขว้ให้เพื่อนแปะต่อก่อนที่บอลจะหลุดถึงกานาโชด้วยซ้ำหากให้เวลากับกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กในการปรับตัวมากกว่านี้เชื่อว่าทีมจะได้ประโยชน์จากการเล่นของเขาได้อีกมากมายในส่วนของเกมรุกมาคัสแรดฟอร์ดกลับมาอยู่ในฟอร์มที่จังหวะนรกอีกครั้งแบบที่แฟนๆเรียกเกมนี้เอริกเทนฮากดูเหมือนจะตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่กับการให้แอนโทนีโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วให้กานาโชลงมาเล่นแทนโดยยังเก็บมาคัสแรดฟอร์ดไว้ทั้งนั้นที่ตลอดทั้งเกมดูเหมือนว่าแรชฟอร์ดจะเล่นติดติดขัดมีจังหวะนรกหรือว่าการตัดสินใจผิดพลาดแทบตลอดเวลาในขณะที่แอนโทนีกำลังเล่นด้วยความมั่นใจแบบสุดๆเอาตัวรอดในเกมนี้และช่วยเกมรับได้อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ตลอดหลายเกมที่ผ่านมา รวมถึงในช่วงท้ายเกมกับอาร์เซนอลสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพนักเตะไม่ว่าจะนักเตะที่เอริกเทนฮากเสริมเข้ามานักเตะที่มีอยู่แล้วหรือคุณภาพนักเตะในการทดแทนตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงนอกจากนี้แฟนบอลยังเริ่มตั้งคำถามกับการแก้เกมของเอริกเทนฮากการตัดสินใจหลายๆอย่างของเอริกเทนฮากซึ่งไม่ใช่แค่เพิ่งเป็นในฤดูกาลนี้แต่เป็นมาหลายๆเกมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วฤดูกาลที่สองของเอริกเทนฮากเขาจ่ายเงินไปกว่าสองร้อยกว่าล้านปอนด์ในการซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพอีกแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของกุนซือดัชก็ยังคงมีข้อผิดพลาดในการเล่นไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลในเกมรับสมาธิซึ่งไม่เคยแก้หายหรือการเล่นเป็นทีมนี่ยังไม่นับรวมประสิทธิภาพในการเข้าทำที่แฟนบอลมองว่าต่ำมากๆเราไม่อาจไปตัดสินใจได้ว่าเอริกเทนฮากตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดแต่ผลงานที่ออกมาตลอดนับจากนี้เอริกเทนฮากจะยิ่งอยู่บนความกดดันไปเรื่อยๆตลอดฤดูกาลที่สองและหากผลงานออกมาไม่เป็นตามเป้าเชื่อเหลือเกินว่าเบื้องบนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงแฟนบอลจะมีเสียงคำรามตามมามากกว่านี้แน่นอนแล้วมันก็จะสะท้อนถึงวิธีการเล่นวิธีการเลือกนักเตะที่เข้ามาสู่ทีมการจัดตัวและการตัดสินใจเปลี่ยนระหว่างเกมว่าเอริกเทนฮากตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดเพราะในโลกของเรามีคำคำหนึ่งอยู่แล้วว่าผู้ชนะเป็นเจ้าผู้แพ้เป็นโจรหากเกมนี้เอริกเทนฮากตัดสินใจได้ถูกต้องทีมเป็นฝ่ายชนะโลกก็จะแซ่ซ้องสรรเสริญแต่ในเมื่อผลลัพธ์มันออกมาตรงกันข้ามคนที่ต้องรับผิดชอบเป็นคนแรกนั่นคือเอริกเทนฮากเช่นเดียวกับตัวนักเตะผลลัพธ์ต่อจากนี้จะสะท้อนถึงนักเตะที่เอริกเทนฮากเลือกเข้ามาว่าดีพอและมีคุณภาพในการเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่รอดูกันต่อไป